สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆนานาทุกท่านครับผม มื้อนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ที่ 31 เดือน5ปี 63 ทางค่ายเซียนคลื่นเมืองสุรินทร์ ก็สิได้มารีวิวสินค้าที่ทางค่ายได้นำมาจัดโปรให้พี่ให้น้องกันครับผม เป็นโปรชุดดักนกกวักคลื่นลัก ดักพังพอน อุปกรณ์ดักนกอีลุ่มไก่ป่าครับผม นี่ก็เป็นรายละเอียดใหม่ๆครับผม ที่ทางค่ายเซียนคลื่นเมืองสุรินทร์ สิได้มารีวิว รายละเอียดสินค้าให้ได้ทราบกันครับผม นี่ฮะอยู่ข้างหน้าท่านนี่ก็เป็น นี่ฮะ หุ่นยางนกกวักครับผมที่ทางค่ายเซียนคลื่นเมืองสุรินทร์สิได้นำมาจัดโปรให้พี่ให้น้องชุดใหม่กันครับผม นี่ฮะ นี่ก็เป็นโปรชุดละ 1,100 บาทครับผม นี่ฮะ ชุด 1,100 บาทก็เป็นโปรชุดดักนกกวักบริการเก็บปลายทาง 100 บาทครับผมรอจ่ายหน้าบ้านคือ 1,200 บาท ก็สิมารีวิวให้ได้ทราบกันก็หลายชิ้นครับผมบ่ว่าสิเป็น คืนลักดักพังพร ตอนหนึ่งลักนี่ทั้งไข่เซียนคืนเมืองสุรินทร์ก็ เฮ็ดให้7บ่วงนะครับผมหนึ่งลักนี่มีอยู่7บ่วงนะครับ ก็สำเป็น ชุดโป้คือกันแหละครับผมพอถ้า หลักๆแล้วธรรมดานี่หนึ่งลักนี่สิเฮ็ดกันอยู่5หรือว่า6บ่วง ตอนนี้ทางค่ายเซียนคลื่นเมืองสุรินทร์นี่ฮะ จัดให้7บ่วงเลยครับผม นี่ฮะ ราคา กันเองเลยครับผมตอนนี้ราคาบานๆก็สนใจก็ทักเข้ามาได้ครับผม ก็มีอะไรให้ต่อหนึ่งลักก็2เซนครับผม นี่ฮะเพื่อเป็นการบ่เสียโอกาสทางค่ายเซียนคลื่นเมืองสุรินทร์ก็ เฮ็ดเป็นชุดพิเศษเลยครับลักละ7บ่วง นี่ครับ นี่ฮะรายละเอียดสินค้าครับผม ตัวนี้ก็เป็นคืน เดียว31ลักครับผม นี่ฮะ เดี๋ยวสิมารีวิว รายละเอียด การจัดส่งแบบ COD ให้พี่ให้น้องได้ทราบกันครับผมก็เป็น นะฮะ รายละเอียดที่ทั้งค่ายเซียนคลื่นเมืองสุรินทร์ได้จัดส่ง ในเดือนพฤษภาครับผมนี่ฮะเดือนหา นี่ก็เป็น บิลที่ทั้งค่ายเซียนคลื่น จะได้มารีวิวให้ได้ทราบกันครับผม นี่ฮะ ตัวนี้ก็บิลนี่ก็ลูกค้าได้ สั่งเข้ามาก็70กว่าท่านครับผม นี่ฮะ วันธรรมดาก็ ประมาณ20ท่านครับผม นี่ฮะ ยอดชำระก็มีกันหลายยอดครับผม นี่ครับ อยู่ข้างหน้าท่านก็เป็นบริการจัดเก็บปลายทางทางนั้นครับผม นี่ฮะยอด 1,900 1,300 นี่ฮะ 1,200 นี่ครับ หลักๆก็เป็นโป้ชุดดักนกกวักครับผมนี่ฮะ 1,200 บาท ก็เป็น ครับ วันที่29เดือน5ครับผม นี่ฮะ อันนี้ก็เป็นวันที่28วันที่27นี่ก็เป็น หลักๆก็เป็นบริการจัดเก็บปลายทางแบบ COD ครับผมเพื่อความชัดเจนนี่ฮะความชัวร์กับทางค่ายเซียนคืนเมืองสุรินทร์ก็ได้ นำสินค้ามาบริการจัดเก็บปลายทางแบบ COD ให้พี่ให้น้องกันครับผมนี่ครับ สำหรับท่านที่ นี่ฮะ บ่สะดวกโอนก็เป็นบริการจัดเก็บปลายทางครับผมหรือท่านที่สะดวกโอนก็ แล้วแต่ความสะดวกของลูกค้าครับผม ทางค่ายเซียนคืนเมืองสุรินทร์ก็ได้มารีวิวให้พี่ให้น้องได้ทราบกัน ตามวันที่ครับผมหรือท่านที่สะดวกมารับเองก็ หรือว่าทางผ่านกับเว็บเขามาเล่นมาคุย นำค่ายเซียนคืนครับผม นะฮะรายละเอียดสินค้าใหม่ๆทางค่ายก็ได้แจ้งเปิดขายให้พี่ให้น้องกันตามวันที่ครับผม เนี่ยส่วนนกอีลุ่มตัวเมียนี่ครับลูกค้าได้สั่งเข้ามาแล้วครับได้คุยกับลูกค้าตอนเช้า ครับนี่แหละครับสินค้าที่ทางค่ายเซียนคืนสิได้จัดส่งให้ นี่ฮะ รายละเอียดสินค้าก็คือตามภาพแล้วครับผมรายละเอียดความชัดเจน ก่อนจัดส่งก็ตัวนี้ก็มีเจ้าของแล้วครับผมก็ อยากรีวิวให้เพิ่นได้ทราบให้เพิ่นได้เห็นว่าสินค้าที่ จัดส่งนั้น นี่ฮะเป็นแบบใด นี่ครับ ส่วนหุ่นยางนกกวัก นี่ครับผมรายละเอียดสินค้า ตามภาพข้างหน้าท่านเลยครับผมรายละเอียดทั้งค่ายเซียนคืนเมืองสุรินทร์รับประกันให้ครับผมนี่ฮะ เป็นงานที่คัดละเอียดครับผมก่อน สิได้นำมาเปิดขายให้พี่ให้น้องกันก็ เป็นรายละเอียดใหม่ๆครับผมนี่ฮะ นี่ฮะ นี่ก็เป็นเอ็น ทำคืนลักครับผมเอ็นทำคืนแขวนคืนลักทางค่ายเซียนคืนเมืองสุรินทร์ก็ มีบริการให้พี่ให้น้องครับเดี๋ยวสิพาเขาไปชมรายละเอียดสินค้า นี่ครับ หลักๆแล้วเป็นโทนสีน้ำตาลครับผมเป็นเอ็นผมยอมโทนสีน้ำตาล ก็มีตั้งแต่เบอร์60 70 80 90เบอร์100เบอร์120ครับผมนี่ฮะ ที่อยู่ข้างหน้าท่านครับผม เดี๋ยวผมสิมาอธิบายเอ็นชุดใหม่ให้ได้ชมกันครับผม นี่ฮะ ก็เป็นเอ็น ชุดใหม่ล็อตใหม่ครับผม นี่ก็ เป็นเอ็นที่ถ้าสั่งไปทำคลื่นหลัก บ่ได้วัดตัดทีละเส้นสองเส้นเด้อครับผม นี่ฮะตัดผ่ากลางเลยครับผมใส่กรรไกรตัดเลยครับ นี่ฮะ ใส่กรรไกรตัดไปเลยก็สิเฮ็ดคลื่นหลักได้พอดีครับผม ก็ระยะความยาวแล้วนี่ฮะ ทางค่ายเซียนคลื่นได้ คำนวณออกมาแล้วคือตัดผ่ากลางเฮ็ดคลื่นหลักได้เลยครับผม นี่ครับ นี่ก็ผมเฮ็ดเป็น2ม้วนต่อ1ม้วนด้วยครับผมนี่ฮะอยู่ข้างหน้าท่านนี่ นี่ฮะเห็นสายเคเบิลไทรัดบ่ครับมีอยู่5เส้น5เส้นที่มัดอยู่นี่ นี่ฮะคือ10ม้วนนะครับผมเพราะว่าเฮ็ด2ม้วนต่อ1ม้วน ก็สรุปแล้วคือ1ถุงนี่เฮ็ดได้10ชุดขึ้นครับผม นี่ฮะ10ชุดขึ้นต่อ1ถุง นี่ก็เป็นเอ็นเบอร์80ครับผมถุง150บาท นี่ฮะ เป็นโทนสีน้ำตาลอ่อนน้ำตาลแก่เนี่ยลูกค้าก็สนใจแบบใดก็ทักเข้ามาครับผม หรือว่าอยากได้วงหน่อยวงใหญ่ เนี่ยสั่งเข้ามาได้ครับผม ถ้าใส่เอ็นวงกว้างวงใหญ่การดีดตัวของเอ็นก็สิดีครับผมเพราะว่า เห็นเอ็นวงน้อยนี่ต้อง ถ้าเนี่ยวงกว้างความกว้างนี่อยู่ที่บ่ต่ำกว่า7นิ้วครับผม ตัวนี้เป็นเอ็นหลอดไม้ครับผม ตัดเส้นผ่ากลางแล้วก็ทำคลื่นหลักได้เลยครับบ่ได้วัดมาตัดทีละเส้นสองเส้น บ่เสียเวลาครับผมใส่กรรไกรตัดนี่ฮะ ตัดผ่ากลางใส่งานได้เลยครับ นี่ก็เป็นรายละเอียด เป็นใหม่ๆครับผมในวันที่31นี่ฮะเดือน5ปี63ก็เป็นรายละเอียดใหม่ๆครับผม ส่วนนี่ฮะ คลื่นหลักดักพังพรต่อหนึ่งหลักอะมีอยู่7บ่วงกับผมนี่ครับเป็นรายละเอียดใหม่ เป็นชุดโป้ครับผมที่ทางค่ายเซียนคลื่นเด ทำเพิ่มให้พี่ให้น้องกันครับผม หรือท่านที่สนใจเนี่ยคลื่นแขวน ครับผม นะฮะคลื่นแขวน41บ่วง พร้อมลังเก็บ รวมส่งแถมกระดิ่ง2อันครับผม400บาท นะฮะสำหรับท่านที่สนใจก็ ทักเข้ามาได้ครับผมขาดเหลืออุปกรณ์ชิ้นใดก็ เข้ามาสั่งซื้อกันได้ครับผม นี่ก็เป็น รายละเอียด สินค้าใหม่ๆครับผมที่ทั้งขายเซียนคืนเมืองสุรินทร์ได้นำมาเปิดขายให้พี่ให้น้อง หลักๆกับเปิดขายตามวันที่ครับผม เพื่อความชัดเจนความชัวร์ทั้งขายเซียนคืนเมืองสุรินทร์ มีสินค้าค่ะสิ รีวิวให้พี่ให้น้องได้ นี่ฮะได้ชมกันทันทีครับผมก็เป็น บริการของขายเซียนขืนเมืองสุรินทร์ก็ขอฝากพี่ฝากน้องเอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับผมสวัสดีครับ